เฮ้ย ขึ้นไป เฮ้ย อันตราย วัยรุ่น
เรื่องเนี่ยพยายามขี่รถเรือไปชุบเด็กเรือที่ว่าอยู่บนรถอะค่ะ ว่าให้ขึ้น เพื่อที่ว่าจะไปลักแขที่ว่ามันลอยอยู่ ซึ่งพอไปถึงตรงนู้นแขก็เข้าฝั่งนู้นได้ พอเข้าฝั่งนู้นได้ เด็กเรือก็ไปรับ ซึ่งเราก็กลับมานี่ พอกลับมานี่ ซึ่งพอบอกว่าอย่างนี้ ติดอยู่ที่เรือคนหนึ่ง เพราะว่ามันรอมืออยู่แบบเนี้ย
คนที่ว่าพลัดไปถึงคนนู้น มันก็ไปถึงด้านข้างทางนู้น ช่วยหายว่ามัน
น้ำขึ้นเลย ก็ของคนพวกยามันขึ้นมาทำแบบนี้ค่ะ คนนั้นเป็นคนรอดไปช่วยคนแรกค่ะ
มันน่าจะเข้าไปติดในค้อนมันนี่ครับ ตึงมือมันจับค้างไว้
ค้อนเลย
ค้อนกลางนั่น
มันมีค้อนกันเนอะ เก่งนะปักมืองัดลงน้ำมัน
ตอนมาครั้งแรกครับน้ำมันปกติอยู่
ครับ
พอดีฝนตกน่าจะเป็นฝนตกด้านบนนะครับ
ครับ
ตอนมาปกติเพราะว่ามาตรงนี้น้ำเยอะ
ครับ
ปริมาณน้ำเยอะเราก็เลยให้ขึ้นตรงนี้นะครับเราให้ขึ้นตรงบริเวณตรงนี้
ครับ
เพราะว่าลงล่างมันจะอันตรายแต่บังเอิญเรือลำนี้มันหลุดมา
ครับ ครับ
หลุดก็มันมาเปะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
พอเปะก็โอเคมันหลุดหมดแต่ว่าแขกคนนี้น่าจะว่ามันติดเชื้อหรือว่าติด
แขกนั่งมากี่คนครับ
นั่งมาประมาณสี่คน5 คนนะครับ
ครับผม
แต่ว่า หลุดคนอื่นนั้น
หลุดออกจากเรือไป
หลุดออกจากเรือไปครับ
ครับเรืออยู่ติดอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
แต่เรือมันจะติดอยู่กับเรือหนึ่งคนครับ
ครับแล้วจากนั้นในทีมได้ไปช่วยยังไงบ้างครับ
เพราะว่า ช่วยครับเพราะว่าเห็นแขนเขาอยู่
ครับ
พอเราเอาแขนเราก็พยายามดึงแขนเขา
ครับ
ดึงแขนเขาทีนี้เขาไม่ปล่อยเขาไม่ได้ปล่อยตรงคุม
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมเราก็พยายามปลดให้เขา ปลดมือเขาออก
ครับ
แต่ปลดมือเขา น่าจะ ด้านล่างหรือว่า มือเขาจะไปติดส่วนอื่นด้วยครับ
อ๋อครับ
มันก็เลยไม่หลุด
ครับ
แต่ตอนนี้เราก็ช่วยดึงเรือกันออก พอเรือออกไปแล้วครับ แขติดไปกับเรือประมาณสัก50
เรือ
เมตรอะครับผมว่านะประมาณข้างล่างเนี้ยไม่เกิน100
ครับ
เมตร
50แล้วก็แขกหลุดจากเรืออีก
แข ใช่ครับแขมันก็เลยหลุดออกจากเรือครับ
ครับแล้วก็พวกเราตามหาไม่เจอหรือว่ายังไง
ประมาณนี้ ครับเนี่ยตามหานี่ก็ยังตามหาอยู่ครับนี่ตามหาประมาณ2 ชั่วโมงเลยครับ
ครับผม ครับ ครับ
ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยครับ
ยืนยันว่าน้ำป่านี้เพิ่งลงมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้ำป่าเพิ่งลงมาครับเพราะว่าถ้าน้ำป่าเยอะเราไม่ลงแน่นอนครับเพราะว่าพนักงานของเราทุกคนก็มีลูกมีเมียนะครับเพราะว่าของเราก็ต้องปลอดภัย
เราไม่ลงครับ ครับผม
safety อยู่แล้วนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เหตุการณ์นะคะเรือนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับ
มาถึงก็พลิกคว่ำตรงใต้สะพานนะคะ
ครับ
แล้วก็เรือไปขัดอยู่กับเสาสะพานนะคะ
ครับ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวลอยไปกับกระแสน้ำประมาณ4 คน
ครับ
ค่ะแล้วก็มีคนนะคะเด็กเรือก็วิ่งช่วยนักท่องเที่ยวที่ว่าลอยไปเพราะตอนนั้นยังไม่เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวติดอยู่ที่เรืออีก1 คนค่ะ
ครับ อ๋อครับ
แล้วพอช่วย4 คนลุกขึ้นมาได้ใช่ไหมคะกลับมาตรงนี้ก็เห็นว่ายังมีนักท่องเที่ยว
ครับ
ขอความช่วยเหลืออยู่อีก
ครับ
แล้วก็ ช่วยลงไปช่วยกันนะคะ
ครับ
ใช้เวลาประมาณสัก 20-30 นาทีอะค่ะถึงจะดันเรือออกมาได้เพราะว่าไปถึงเขาไปดึงมือออกมาดึงไม่ได้อะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ แล้ว
นักท่องเที่ยวก็หลุดหายไปกับน้ำเลยว่ายังไงครับ
ค่ะเพราะว่าเอาเรือออกได้อะค่ะนักท่องเที่ยวก็ลอยไปกับน้ำ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ เบื้องต้นนี้ทาง คนพายเรืออะไรช่วยกันยังไงบ้างครับ
ช่วยค่ะ เด็กเรือคนพายอะไรอะไรก็เวลาเพราะว่าเกิดเหตุแล้วเขาก็ช่วยกันทุกวิถีทางอะค่ะเพื่อที่ว่าจะดึงนักท่องเที่ยวออกมาแต่ว่าความที่ว่ากระแสน้ำมันเยอะบวกกับว่าอัดกับเสาสะพานนะคะ
ครับ
แล้วมันดึงออกมาไม่ได้อะค่ะกระแสน้ำอัดกับเรือค่ะ
เห็นว่าช่วงเช้านี้น้ำยังไม่แรงขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะไม่แรงค่ะเพราะว่าฝนเพิ่งตก ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงอะค่ะ
ครับอยู่ๆก็น้ำแรงขึ้นมา
จ้ะ ตอนที่ว่าตอนแรกที่ว่ามีเรือล่องมาก่อนรอบแรกน้ำก็ยังไม่
ไม่เยอะขนาดนี้
เยอะค่ะค่ะ
ก็เนื่องจากกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะครับ แล้วก็มากระแทกที่ ตอม่อของสะพานเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดอุบัติเหตุเรือที่ล่องในคลองเนี่ยพลิกคว่ำ นะครับแล้วก็4คนเนี่ยเขา ลอยน้ำไปติด ตรงจุดที่เขาขึ้นมาได้นะครับ ก็มี ผู้ที่ประสบเหตุนี่ก็ช่วยพาขึ้นมาอีกหนึ่งท่านเนี่ย หายไปนะครับ จมไปในกระแสน้ำเนี่ย ทีนี้ ผมก็ได้รายงานนะครับ ให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะครับ ท่านผู้ว่านะครับ ก็ได้สั่งการนะครับให้ทีมของ ทางปภ.นะครับ แล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยรีบรุดมาดูช่วยเหลือนะครับ รวมทั้งค้นหานะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับ ทีมของทางปภ.จังหวัดนะครับ ก็ได้ลงไปนะครับ ก็กำลังค้นหาอยู่ครับ
ครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทางอำเภอจะมีการป้องกันยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เป็นจุดที่หลังจากเกิดโควิดเนี่ยจริงๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวแทบจะไม่มีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มเขาก็เริ่มเข้ามาเที่ยว ทีนี้วันนี้เนี่ยมันเกิด ฝนตกนะครับฝนตกหนักพอสมควรนะครับทำให้น้ำเนี่ยค่อนข้างจะแรงเพราะฉะนั้นจริงๆในมาตรการของการล่องแก่งตรงนี้เราจะมีทีมงานนะครับโดยท่านกำนันเนี่ยก็จะดูว่า ในช่วงไหนเนี่ย ไม่ควรจะลงนะครับก็จะ มีการประสานกับผู้ที่ประกอบการ